ค่ะ วันนี้วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ วันนี้เรามีโอกาสมาเยี่ยมชมไร่ยางพาราของคุณพี่นะ พี่สโหนชื่อจริงว่าไงคะ แนะนำเขาหน่อย
พาลินกลิ่นเกษรค่ะ
อ่า บริเวณที่ปลูกยางเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านอะไรพี่
บ้าน
บ้านอะไรรู้ไหม
แก่งเปิกนะที่นี่แก่งเปิก
เออ อ่า ตำบลล่ะคะ
ตำบลเกิงกระเวีย
เอ่อ อำเภอ
อำเภอทองผาภูมิ
อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเนาะ
ค่ะ กาญจนบุรีค่ะค่ะ
ทางขึ้นมานี่ก็โหดดีเหมือนกันเนาะ <laughs> ทราบข่าวว่าพี่สโหนและน้องอุแนะนำให้อ่าพี่ๆทั้งสองเขาเนี่ยใช้กับยางพาราของตนเอง
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าแต่ว่าพี่ไผ่เนี่ยเป็นคนดูแล
อ่าไข่
กับน้องอะไรนะ
มาซูกับไข่เป็นคนดูแลค่ะ
อ่าเป็นคนดูแลใช่ไหมคะ
ค่ะ
โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท Mixnex Center นะตัวแรกเลยคือ
อืม
Super Mix เอ็กซ์ ร้อย พาร์ทฝาขาว แล้วก็ Factor X พาร์ทฝาแดงเนาะผสมน้ำครั้งแรกสั่งผสมน้ำสองร้อยลิตร
สองร้อยลิตรค่ะ
อ่ามาฉีดพ่นกับยางของตนเองเนาะ
ครับครับ
อ่ายางที่เราเห็นอยู่เนี่ยน้องไผ่ฉีดไปสักกี่ครั้งละ
สองครั้งครับ
สองครั้งอ่าครั้งแรกเนี่ยกับครั้งที่สองห่างกันสักกี่วัน
ประมาณเจ็ดเจ็ดวันครับ
เจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่งเมื่อฉีดพ่นไปแล้วไผ่เป็นผู้ดูแลยางของพี่สโหนมาตลอดพบเห็นอะไรบ้างก่อนหน้านี้ยางมันเป็นยังไงแล้วเมื่อฉีดพ่นแล้วมันเป็นอย่างไรคะ
กรีดแล้วมันมันกรีดง่ายครับน้ำยางมันนิ่มดีครับ
อ๋อก็คือตอนแรกมันกรีดยากอ่า
กรีดยาก
แข็ง
มันแข็ง
น้ำยางมันแข็ง
ลักษณะมันแข็ง
อ่ามันแข็งแต่เมื่อฉีดพ่นไปครั้งครั้งแรกเห็นผลไหม
ผมครับ
เห็นใช่ไหมอ่าอันหน้ายางมันนิ่มนิ่มกรีดง่าย
ครับ กรีดง่ายครับ
แล้วน้ำยางมันไหลดีไหม
ไหลดีครับ
แล้วยางมันข้นไหมคะยางยางเอ่อน้ำยางเข้มข้นดีไหม
ข้นดีครับ
ข้นดีเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะรบกวนไผ่ลองกรีดดูว่ามัน
ไข่ค่ะชื่อไข่
ไข่
ไข่เหรอคะอ๋อน้องไข่เนาะ
ไข่
นี่ยางของแท้
อ่าเออ ลองกรีดสิคะว่ากรีดยังไงน้ำยางมันเป็นยังไงเนาะลองกรีด
อันนี้อาวุธคู่มือครับ
อ่าค่ะค่ะวันนี้นะขอยืมเป็นนายแบบอ่าฝีมือ
อ่าฝีมือเลยเดี๋ยวไปถ่ายให้พม่าดู
ถ่ายเลยค่ะ
<laughs>
อันนี้ยางอายุเท่าไหร่แล้วพี่หนู
อันนี้ยางตกประมาณแปดปีเนาะ
โอ้อาจารย์
โอ้
แปด
น้ำ
ไหลลึบเลยฮะ
ปี
น้ำยางไหลเลย
ไหลเลย ไหลเลย
อ๋อเป็นพันธุ์อะไรคะนี่อุ้ยไหลดีจังเลยเนาะวัน
อืมลายเลย
โต๊ะปกติจะไหลอย่างนี้ไหม
นี้ก็ ปกติมันมันมันจะอย่างนี้ไหมคะ
ฮะโต๊ะ
ปกติกรีดกรีดแข็งหน้าหน้ายางมันแข็ง
ได้
อ๋อกรีดยากก่อน
กรีดยากครับ
อ๋อหน้ายางมัน
ไหลปื้ดเลย
แล้วโต๊ะนี่อ่อนดีไหม
จะแข็ง
ออกสองสี่
อ๋อดีอันนี้เป็นพันธุ์อะไรคะเนี่ยพันธุ์
อันนี้อ่อนดี
สองสี่
อันนี้สองสี่เหรอ
อ๋อพันสองสี่เหรอคะอ๋อเขาเรียกว่าพันสองสี่เนาะ
น้ำยางมัน
อ่ายางเป็นยังไงเอ่ย
จะถึงที่ที่นี่ครับ
อืม
อ่ามันเป็นยังไงนะไข่มัน
น้ำยางมันจะถึงนี่
หนึ่งมีดหนึ่งครั้งเนี่ย
อ๋อปกติ
ครับ
คือคือถึงตรงนี้เลย
ครับ
ปกติมันได้แค่ไหน
ใกล้เต็มเลย
ปกติมันได้แค่นี้อ๋อ
อ๋อปริมาณเพิ่มขึ้นพี่โหนอุ้ยมันเท่าตัวเลยนะเนี่ย
เพิ่ม
เท่าตัวครับ
อ๋อเท่าตัวเนาะ
เหมือน
เขาแก่เขาก็ปลื้มนะเนี่ย <laughs> เนาะอันนี้แค่ฉีดพ่นสองครั้งเองนะคะมีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหมอาจารย์เก
บาโซ บาโซ
อ่ามาซูอยากเล่าอะไรไหม
ที่กิที่กิจที่กิจ
<laughs> เดี๋ยวเราไปถ่ายของมาสู่ด้วยนะคะ
ตรงโน้น
อืม
อันนี้พันสองสี่ใช่ไหม
ครับ
เออกรีดง่ายเราก็สบายใจเนาะ
สบายใจ
เรายิ่งอยากให้น้ำยางมันเยอะๆเนาะ
อ่ะ
เยอะครับ
ค่ะพี่หนอน้องอุมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ ยิ้มเลย <laughs> พี่ธนชาเพิ่ม
นี่ เพิ่งปลูกหนึ่งพันพันไร่เออร้อยไร่
อ๋อเหรอ ร้อยไร่เนาะโอ้หน้าหน้าเนาะ
จะเอาไปฉีดต้นเล็กเออ ข้างๆนี่อีกพัน
ค่ะก็วันนี้มากันหลายคนนะคะมามาเยี่ยมชมเนาะมาหลายที่เลยพี่ธนชาพี่ชีพพี่ชีพต้องคิดคำนวณละ
มาเนี่ย พี่จี้ไปต้องไปให้เมืองการ
<laughs> นะโอเคโอเค
นี่ไปให้กับ
โอ้แต่น้ำยาง
ค่ะ
พี่เดี๋ยวได้ติดเอาไป
ไหลดีมากเลยเนาะ
ค่ะน้ำยาง
ใช่ของเมือง
ใช้
มันไหลดี
การนะ
เมืองการ
เนาะพี่เนาะเออ
อ๋อ
เออ
อ่าค่ะ
อันนี้อันนี้
อาจารย์
ค่ะ
ของเมืองการ
ผิว สวยพี่
เมืองการ
สวย
สวยสวยมาก
สวยเนาะ เออผิวสวยด้วยพี่หนูนะ
เปลือกสวย ผิวเปลือกสวยครับ
เอามันเป็นยัง
ปกติหน้าหน้ามันจะดำ
พี่ไม่ใช่อะไร
อ่า
ปกติมันจะดำ
ไว้ให้พี่วิ
ดำ
ดำ
นี่นี่เปลือกใสเลยนะ
อ๋ออันนี้มันขาว
สี สีขาวนวล
ไข่มีไอ้พันหกร้อยไหมที่ต้นแห้งอ่ะ
ขาวขาวเนาะ อ๋อ
ลองกรีดหน่อยดู
โอเคโอเคก็ขอบคุณอ่าพี่ไข่
อันนี้อันนี้ดีขึ้นใช่ไหม
พี่โหนมากนะคะแล้ว
พอพอพร้อมเลย
ค่ะ
ทุกๆคนนะคะ
เออน่ะเออน่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่